อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้ผมมีวัตถุดิบหลังจากที่เราไหว้เสร็จแล้ว ถ้าใครไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร ผมมีเมนู3ชั้นตุ๋นพริกไทยดำมานำเสนอขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มขั้นตอนแรกครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่นหมูสามชั้นที่เราไหว้เสร็จแล้วครับ หั่นหมูสามชั้นครับ เดี๋ยวเราจะหั่นชิ้นประมาณนี้ครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเรามาทำตัวเครื่องเทศกันครับ บุบหอมแดงครับ กระเทียมครับ พริกไทยดำครับ ใส่หมูสามชั้นลงไปครับ เดี๋ยวเราย่างพอให้เขามีสีเหลืองครับ ใส่หอมแดงบุบลงไปครับ กระเทียมบุบครับ รากผักชีครับ เดี๋ยวเราผัดให้หอมครับ พริกไทยดำครับ หลังจากที่เราใส่น้ำลงไปตามด้วยขิงครับ ช้อนฟองช้อนคราบน้ำมันออกครับ เพิ่มความเหนียวข้นด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เพิ่มความกลมกล่อมด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง เพิ่มความหอมด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตาฉลากทอง สุดท้ายครับน้ำซอสปรุงรสฉลากเหลืองตาฉลากทอง น้ำตาลทรายครับ ซีอิ๊วดำหวานครับ เหล้าจีนครับ เดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตอนนี้น้ำของเรางวดแล้วครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ จัดจานกันครับ เริ่มจากวางหน่อไม้ฝรั่งลวกลงไปครับ วางสามชั้นตุ๋นพริกไทยดำของเราลงไปครับ วางหน่อไม้ฝรั่งแต่งลงไปนิดหน่อยครับ โรยพริกไทยดำอีกเล็กน้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสามชั้นตุ๋นพริกไทยดำสำหรับเทศกาลตรุษจีนครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว